ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto ช่องของคุณสำหรับทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ที่ทันสมัยและล้ำหน้า เรานำเสนอทุกอย่างตั้งแต่รีวิวเจาะลึกไปจนถึงสเปคและฟีเจอร์ของรถรุ่นใหม่ล่าสุดในตลาด หากคุณเป็นคนรักรถเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Range Rover Electric ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV หรูที่กำลังนิยามใหม่ของคำว่าขับเคลื่อนไฟฟ้า Range Rover Electric ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวสำคัญของ Land Rover ในการเข้าสู่โลกขององค์การเคลื่อนที่อย่างยั่งยืน มันผสานรวมความหรูหราและความสามารถในการลุยทุกเส้นทางแบบดั้งเดิมของชื่อ Range Rover เข้ากับเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าที่ล้ำสมัย รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์ระดับพรีเมียม ทั้งในแง่ของความสะดวกสบายสมรรถนะและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้รูปลักษณ์ที่เพรียวบางคือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ล้ำสมัย โดยใช้โครงสร้างแพลตฟอร์ม Modular Longitudinal Architecture ที่ยืดหยุ่น ซึ่งสามารถรองรับทั้งเครื่องยนต์สันดาปและระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ แพลตฟอร์มนี้มอบความแข็งแรงและความสามารถในการออกแบบที่ยืดหยุ่น ช่วยให้สามารถติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่โดยไม่กระทบกับพื้นที่ภายในหรือสมรรถนะในการขับขี่แบบออฟโรด คาดว่าจะมาพร้อมมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนล้อหน้าและหลัง ทำให้ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่มีแรงยึดเกาะและสมรรถนะยอดเยี่ยมบนทุกพื้นผิว ด้านสมรรถนะนั้นมีรายงานว่า Range Rover Electric ปี สองพันยี่สิบหก จะให้พละกำลังประมาณ หกร้อย แรงม้าทำให้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ทรงพลังที่สุดของแบรนด์ แรงบิดที่ส่งตรงจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้มีอัตราเร่งที่รวดเร็ว คาดว่าจะเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ สี่จุดห้า วินาที ส่วนระยะทางขับขี่นั้น Land Rover ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำได้มากกว่า สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งจะอยู่ในระดับเดียวกับ SUV ไฟฟ้าหรูระดับสูงของตลาด ในด้านการชาร์จรถคันนี้จะรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นอยู่กับสถานีชาร์จที่ใช้เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล การชาร์จที่บ้านก็จะรองรับระดับ สอง ที่สามารถชาร์จเต็มได้ในช่วงข้ามคืน การออกแบบภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ Range Rover ไว้อย่างชัดเจนพร้อมเสริมความทันสมัยเพื่อสื่อถึงพลังงานไฟฟ้า กระจังหน้าได้รับการปรับให้เรียบหรูและปิดทึบมากขึ้น เนื่องจากไม่ต้องการระบายอากาศเหมือนเครื่องยนต์สันดาป ดวงไฟเลดดีไซน์เฉียบมือจับประตูแบบฝังเรียบและเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลให้ความรู้สึกทั้งล้ำสมัยและคลาสสิกในเวลาเดียวกัน การปรับปรุงแอโรไดนามิกช่วยให้ประสิทธิภาพการใช้งานดีขึ้น ภายในห้องโดยสารเปรียบเสมือนสวงสวรรค์ของความหรูหราและความทันสมัย วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังเทียมจากแหล่งยั่งยืนไม้แท้ที่ได้จากการจัดการอย่างรับผิดชอบ และโลหะคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ทั่วห้องโดยสาร แผงหน้าปัดเน้นความเรียบง่ายและใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางลอยตัวขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ Pivi Pro รุ่นล่าสุดหน้าจอดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้าและแสงไฟในห้องโดยสารที่ปรับได้ช่วยเพิ่มบรรยากาศความหรูหรา ความสะดวกสบายและพื้นที่ภายในเป็นจุดเด่น ด้วยพื้นรถที่เรียบจากแบตเตอรี่แบบแผ่นทำให้มีพื้นที่วางขากว้างขึ้นโดยเฉพาะเบาะหลังและเสียงรบกวนลดลงอย่างมากจากการไม่มีเครื่องยนต์ ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมพร้อมการปรับระดับอัตโนมัติทำให้การขับขี่นุ่มนวลทั้งในเมืองและเส้นทางธรรมชาติ ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยขับขี่ก็ครบครัน คาดว่าจะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมช่วยประคองเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาการอ่านป้ายจราจรกล้องรอบคันพร้อมระบบช่วยจอดและอาจมีระบบ เอ ไอ สำหรับการเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการขับขี่ ในด้านการเชื่อมต่อผู้ใช้สามารถใช้งาน Apple CarPlay Android Auto และแอปในตัวสำหรับนำทางเพลงและสภาพอากาศการเชื่อมต่อ ห้าจี ช่วยให้มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตลอดการเดินทาง เบาะหลังอาจมีหน้าจอความบันเทิงแบบแยก ระบบชาร์จไร้สายและควบคุมอุณหภูมิแยกโซนเพิ่มความสบายทั้งครอบครัว Range Rover Electric ปี สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นรถหรูที่ทันสมัย แต่ยังเป็นการนิยามใหม่ของมรดก Land Rover สำหรับยุคใหม่มันตอบโจทย์ทั้งเรื่องความยั่งยืนและสมรรถนะในการผจญภัย ระบบ Terrain Response สอง ช่วยปรับการขับขี่ตามพื้นผิวที่แตกต่างกัน เช่นโคลนทรายหิมะหรือเส้นทางหินความสามารถในการลุยน้ำระยะยกสูง และมุมไต่ก็ยังคงแข็งแกร่งเช่นเดิม ด้านการปรับแต่งลูกค้าสามารถเลือกได้จากหลายรุ่น สีล้อตัวถังและสไตล์ห้องโดยสารตั้งแต่แนวสปอร์ตในเมืองไปจนถึงลุคคลาสสิกแบบหรู ระบบเสียงคุณภาพสูงหลังคาพาโนรามิก เบาะนวดและอื่นๆ อีกมากมายจะเปลี่ยนรถคันนี้ให้เป็นเหล่านอ เคลื่อนที่ระดับพรีเมียม ในแง่ของราคาคาดว่า Range Rover Electric ปี สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับพรีเมียมของตลาดรถ อี วี หรูแต่ด้วยเทคโนโลยีงานประกอบและความสามารถที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ดีที่สุดในทุกด้าน บริการหลังการขายและการรับประกันก็จะครอบคลุม ทั้งบริการช่วยเหลือฉุกเฉินและแพ็กเกจการดูแลระยะยาว ความยั่งยืนไม่ได้หยุดแค่ระบบขับเคลื่อน Land Rover ยังมุ่งลด carbon footprint ในกระบวนการผลิตทั้งหมด โดยใช้วัสดุรีไซเคิลพลังงานหมุนเวียนในโรงงานและระบบขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผู้ซื้อสามารถมั่นใจได้ว่าการเลือกคันนี้มีส่วนช่วยสร้างอนาคตที่ยั่งยืน โดยรวมแล้ว Range Rover Electric ปี สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ไฟฟ้าที่พลิกโฉมวงการ ผสมผสานความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของ Range Rover หรือมือใหม่ที่สนใจ อี วี คันนี้จะทำให้คุณประทับใจในทุกแง่มุม มันคือตัวแทนของอนาคตแห่งการขับขี่ที่เงียบ สะอาดทรงพลังและมีสไตล์ ขอบคุณที่รับชมรีวิวเต็มรูปแบบของ Range Rover Electric ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจและแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจเรื่องรถยนต์ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆรีวิวใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์ล่าสุด อย่าลืมกดติดตาม Unique Auto ช่องที่รวมทุกสิ่งเกี่ยวกับรถยนต์ไว้ให้คุณครบจบในที่เดียว